ครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับการใช้งานครับของเจ้าตัว trencher หรือเครื่องขุดร่องดินนะครับ เครื่องขุดร่องดินของเราเนี่ยนะครับจะแบ่งนะครับความกว้างของร่องดินนะครับ แบ่งด้วยความกว้างของฟันนะครับ ซึ่งความกว้างของฟันเนี่ยจะอยู่ที่ 10 เซนติเมตร 15 เซนติเมตร 20 เซนติเมตร 25 เซนติเมตร และ 30 เซนติเมตรนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการติดตั้งเจ้าตัวอุปกรณ์นะครับ กับเจ้าตัวแบ็คโฮนะครับ อย่างแรกนะครับถอดสลักตัวนี้ออกนะครับ ติดตั้งกับปลายอาร์มนะครับ สลักตัวนี้นะครับ ติดตั้งกับตัวตรงเตงนะครับ ต่อไปนะครับคือการติดตั้งนะครับ สายไฮดรอลิกนะครับ กับแบ็คโฮนะครับ ติดตั้งสายไฮดรอลิกนะครับ ชุดนี้นะครับกับลายหัวแยกนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการนะครับ ตรวจสอบรอยรั่วนะครับ ของน้ำมันไฮดรอลิก ว่าเกิดการรั่วซึมหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับ ความลึกนะครับ ความลึกในการขุดร่องดินนะครับ จะอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับ 75 เซนติเมตรและ 90 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งนะครับการปรับความลึกเนี่ยเราจะปรับโดยการขันน็อตนะครับ 2 ตัว และปรับความลึกตามที่เราต้องการเลยครับ การปรับตั้งนะครับ แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจนะครับ กับเจ้าตัว ฟันนะครับ ให้เหมาะสม ซึ่งเจ้าตัวแผ่นเพจเนี่ยจะมีระยะบอกแล้วนะครับว่าฟันเท่าไหร่ควรปรับตั้งไปที่เท่าไหร่นะครับ ครับ ระยะโซ่ 10 เซนติเมตรนะครับ 15 เซนติเมตรและ 20 เซนติเมตรนะครับ ให้ทำการใส่แผ่นเพจเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นระยะโซ่นะครับ 30 เซนติเมตรนะครับ ให้ทำการถอดแผ่นเพจครับ การตรวจสอบนะครับ ก่อนเริ่มทำงานนะครับ แบ่งด้วยกันนะครับ เป็น 2 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกคือส่วนของเครื่องจักรนะครับ ส่วนของเครื่องจักรนะครับ ส่วนแรกเลย เช็คนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่าชำรุดหรือสึกหรอหรือไม่นะครับ ถ้าชำรุดหรือสึกหรอเนี่ยให้งดใช้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาคือจุดนะครับ อัดจาระบีต่างๆนะครับ เช็คว่าอัดจาระบีเรียบร้อยหรือยังนะครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนของเจ้าตัวพื้นที่การใช้งานนะครับ การตรวจสอบนะครับ พื้นที่ในการใช้งานนะครับ ว่าในพื้นที่บริเวณนั้นน่ะมีการวางแนวท่อต่างๆ หรือมีตอไม้ขนาดใหญ่หรือไม่นะครับ รันอินเครื่องจักรก่อน เริ่มทำงานนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทำการนะครับ ยกตัวอุปกรณ์นะครับ ให้พ้นหน้าดินนะครับ ต่อมานะครับ ตรวจสอบนะครับ ว่าบริเวณโดยรอบนะครับ มีนะครับ คนหรือสัตว์นะครับไหมนะครับ ในรัศมี 6 เมตรนะครับ ต่อมานะครับทำการรันเครื่องนะครับ ครับต่อไปนะครับคือการเริ่มใช้งานของเครื่องจักรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือการลดระดับนะครับ ให้ตัวเครื่องจักรนะครับ ติดกับหน้าดินเลยนะครับขั้นตอนที่2นะครับทำการถอดนะครับ ตัว ล็อกนะครับ และทำการล็อกพินนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ เริ่มนะครับรันเครื่องนะครับ แล้วตรวจสอบนะครับว่าฟันเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ ถูกต้องตามทิศทางหรือไม่นะครับ ครับ ส่วนต่อไปนะครับ ทำการกดหัวอุปกรณ์นะครับ และทำการให้กดหัวนะครับ ให้หน้าเพจเนี่ย นะครับ ขนานกับพื้นดินเลยนะครับทำการเดินเครื่องนะครับ เป็นระยะ 2 เมตรนะครับ แล้วทำการหยุดดับเครื่องเลยนะครับ แล้วทำการนะครับยกนะครับ เจ้าตัวอุปกรณ์ขึ้นนะครับ ให้ขนานนะครับ กับตัวพื้นนะครับ แล้วก็ทำการ ปิดฝาครอบนะครับ และทำการล็อกฝาครอบเลยนะครับ ครับหลังจากปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการนะครับกดอุปกรณ์นะครับ ให้ไปยังตำแหน่งเดิมนะครับ และทำการนะครับ เดินเครื่องนะครับ ให้ได้ระยะนะครับ ตามที่เราต้องการครับ ครับต่อไปนะครับคือการบำรุงรักษาตัวอุปกรณ์นะครับ ครับหลังจากใช้งานนะครับใช้เครื่องเดินไประยะ 50 เมตรนะครับ ให้ทำการนะครับ ดับเครื่องนะครับ และทำการยกนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ เพื่อทำการนะครับ วัดความหย่อนความตึงหย่อนของโซ่นะครับ ซึ่งความตึงหย่อนของโซ่เนี่ย ระยะน้อยสุดนะครับ อยู่ที่ 4 เซนติเมตรระยะมากสุดอยู่ที่ 5 เซนติเมตรนะครับ ครับการวัดระยะนะครับ ก็จะวัดจากเจ้าตัวบูมนะครับ ถึงตัวโซ่นะครับ วัดเป็นลักษณะ นี้นะครับ ว่าได้ตาม คู่มือหรือไม่นะครับ ครับถ้าไม่ได้นะครับ ให้มาทำการปรับนะครับ ครับให้ทำการปรับนะครับ โดยการคลายนะครับ ตัวนัท2ตัวนะครับ เพื่อจะทำการปรับในด้านหน้านะครับ ครับ เราจะทำการปรับนะครับ เจ้าตัว โบนตัวนี้นะครับ เพื่อทำการนะครับ ปรับความตึงหย่อนนะครับ ของเจ้าตัวโซ่นะครับ ครับหลังจากทำงานไปครบนะครับ100 ชั่วโมงนะครับ หรือ 6 เดือนนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ และนะครับให้อุปกรณ์นะครับอยู่ในตำแหน่ง นี้เลยนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ให้ทำการนะครับ เปิดฝาด้านบนก่อนนะครับ แล้วทำการ ถ่ายด้วยฝาด้านล่างนะครับ เปิดฝาด้านล่างครับ